เล็ก
อุ๊ยไม่ได้แหกครับข้าวต้มมัดครับ นี่ผมก็เอามาให้คุณบุ๋มครับตามหาคุณบุ๋มซะทั่วเลย
เอาเอามาให้ฉันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เอามาให้ฉันทำไม แล้วนี่ท่านรองก็ไม่ได้มาทำงานยังอุตส่าห์มาทำงานด้วยเหรอเนี่ยไม่เอาเวลาพาแฟนไปเที่ยวเหรอ
แฟนโอ้โหหน้าอย่างผมเนี่ยนะครับผู้หญิงไหนจะมาเอาครับคุณบุ๋ม
เอ้า ก็ ผู้หญิงที่เคยคุยโทรศัพท์ด้วยกันวันก่อนไง เพนจะเพนจ๋าอะไรนั่นน่ะ
<laughs>
หยุดหัวเราะอะไรไม่เห็นมีอะไรน่าขำเลยตลกมากนั่นไง
ครับ ครับ เออว่าแต่ อยากไปเจอเพนจ๋าไหมครับ
ไม่อยากไปจะไปเพื่อ ดีเลยอยากเห็นมันนานแล้วอีเพนมันเป็นใคร
แต่ผมผมอยากให้คุณบุ๋มได้เจอจริงๆนะครับไปไหมครับ
เซาซีจริง พูดขนาดเนี้ย ไปก็ได้ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่อยากไปจริงๆ ทางนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เออคุณบุ๋มครับ โอ้บอกไม่อยากไปไปซะเร็วเลย
ไหนอะเพนจ๋า
เอ่อนี่ไงครับคุณบุ๋ม
หนังนี่นี่เอง หน้าตาก็ดูธรรมดา ดูเบเบ ไม่ดูมีเสน่ห์อะไร
ชี้อะไร จู่ๆก็มามองหน้าเดี๋ยวแม่ตบเลย
โมโหอะไรมาเนี่ย
อย่าให้เจออีกนะ
คุณบุ๋มคุยกับใครอะครับ
ก็อีเพนจ๋านั่นไง
เออเพนจ๋าอยู่นี่ครับ
ฮะ
เนี่ยครับ
คุณยายคนนี้คือเพนจ๋าเหรอ
ใช่ครับ
เอ่อหมายความว่าคุณยายคนนี้คือคุณแม่ ของแม่ที่คลอดพี่มาเหรอ
ใช่ครับยายผมเองครับแกแก่แล้วอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเลยมาขายข้าวต้มมัด ยายจ๋าเนี่ยคุณบุ๋มที่ยงพูดถึงอยู่บ่อยๆ
อย่ามาอำนี่อำนี่นะเอาใครมานั่งแต่งแก่หรือเปล่าไหนดูสิผมนี่ผมจริงหรือว่าอะไรใส่แป้งมาใช่ไหมผมนี่ทาแป้งมาใช่ไหม
แต่จริงดิหนู ใครจะมาล้อเล่นเป็นเด็กแบบนั้น
แท้ๆเลยครับ
<laughs> ขอโทษค่ะคุณยายคือคือตอนเด็กๆบุ๋มชอบไปจ้างพี่วินมอเตอร์ไซค์มาเป็นผู้ปกครองอะค่ะก็เลย คิดว่าพี่ยงจะแกล้งเหมือนกัน
คนนี้เหรอหนูบุ๋ม สวย
อู้
น่ารัก
เอ้ย
แถมตลกเหมือนที่เล่าให้ยายฟังเลย
<laughs> ป้านะคุณยายก็